มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติ ธรรมจารีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งมนุษย์ของเราด้วย ที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือความกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆ ก็จะหาที่พึ่ง ที่หลบที่เล้น ถ้าภาษาธรรมะก็เรียกว่าหาสรณะ หาที่พึ่ง เช่น สุนัขลูกสุนัขตัวน้อยๆนะเวลามันกลัว มันก็จะวิ่ง วิ่งเข้าไปหาแม่ของมัน ให้แม่ช่วยคอยปกป้องคุ้มครอง ลูกไก่นะเวลามันกลัว เวลาเหยี่ยวเฉียวโฉบลงมาหรือว่ามีสัตว์ร้ายสัตว์ตัวใหญ่กว่า วิ่งเข้ามาจะทำร้ายหรือว่าต่างตัวต่างก็ตกอกตกใจ ลูกไก่ก็จะวิ่งเข้าซุกใต้ปีกของแม่ของมันก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆที่มันไปอาศัยอยู่ตามโพรงไม้นะตามถ้ำตามถ้ำตามผาขุดรูอยู่ หรือว่าตามทำรวงรังอยู่ในที่บนที่สูงๆที่เป็นนกหนูปูปีกต่างๆ ที่มันทำขึ้นมาก็เพื่อสร้างที่พึ่งให้กับตัวเองหาที่พึ่ง เพื่อให้รอดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็น อันตรายจากคน จากสัตว์สาวาสิ่งต่างๆด้วยกัน เพราะมีความกลัวภัยเพราะมีความกลัวก็เลยสร้างที่พึ่งพยายามหาที่พึ่ง ให้กับตัวเอง มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน ทำไมมนุษย์ถึงต้อง หาเสื้อผ้าใส่ก็เพราะว่ามีความกลัวกลัวภัยคือความหนาว เกิดความละอายเกิดขึ้นนะจะ เปลือยกายอยู่ก็เกิดความละอายก็ต้องหาเสื้อผ้าใส่ปกปิดความละอาย นะหาที่พึ่งที่พึ่งทางกายให้เกิดความอบอุ่น สร้างบ้านสร้างเรือนนะ ก็เพื่อ หาที่หลบที่ซ่อน นะเวลามีภัยจากธรรมชาติ นะฝนตกแดดออกลมพายุมาก็พอได้หลบได้ซ่อนบ้าง นะเรียกว่าพยายามหาที่พึ่งสร้างที่พึ่งให้กับตัวเอง นะที่เราไปทำงานหาเงินหาทองต่างๆเนี่ยเราก็หาสร้างที่พึ่งเหมือนกัน ที่พึ่งกลัวว่ากลัวเราจะลำบากกลัวเราจะทุกข์ยากลำบากเราก็ต้อง ดิ้นรนหาเงินหาทอง นะหาเงินหาทองมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกลัวลูกหลานจะลำบากกลัวลูกหลานจะไม่มีที่พึ่ง นะเด็กเล็กๆเวลาเกิดความกลัวขึ้นมาก็จะวิ่ง วิ่ง ไปหาพ่อแม่หาปู่ย่าตายาย นะตกใจกลัวขึ้นมาก็แม่พ่อนะ ลองเรียกหาพ่อลองเรียกหาแม่ ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยนะ ลองเรียกหาคนที่จะมาช่วยนะ เกิดความกลัวเกิดที่พึ่ง เวลาเราไปในที่มืดๆก็เช่นเดียวกัน เราก็จะท่องละใครที่กลัวผีก็จะท่องคาถาพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสภควา นะเกิดความกลัวขึ้นมา เกิดความกลัว ก็จะท่องคาถาใหญ่ บรรดาที่พึ่งทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาที่เราเสาะแสวงหา เป็นที่พึ่งภายนอก เพราะเรากลัวเราจะได้รับอันตราย อันตรายต่อร่างกายของเราต่อชีวิตของเรา เราก็พยายามหาที่พึ่งหาเครื่องป้องกัน ไปไหนมาไหนทำไมถืออาวุธไปด้วยนะ ถือมีด ถือมีดถือปืนผาหน้าไม้ไปด้วย ก็เพราะว่าให้มันพอได้พึ่งได้ พอได้เป็นที่พึ่งได้ คนเฒ่าคนแก่ถือไม้เท้า ก็พอได้ พึ่งได้เวลาจะหกจะล้มนะ เวลาจะหกจะล้มมีไม้เท้า ช่วยยันยึดกันร่าง คลำหาทางแกว่งกวัดสัตว์ร้ายหนี ป้องกันตัวติดตนผลทวีเรียกว่าเอาไว้เป็นเครื่องป้องกันตัว ป้องกันตัวเองเวลาจะหกจะล้ม เวลาผู้สูงอายุเดินไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีไม้ ขนาดแขนยาวขนาดแขนหนึ่งนี่ถือไปด้วย หลวงตาก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะถือไปทำไมไม้โอ้เอาไว้ค้ำยันเวลาล้มเวลาจะหกจะล้มส่วนเซ หรือว่าเวลาสัตว์ต่างๆมัน วิ่งเข้ามาจะมาทำร้ายเอามันตกใจ หมูหมามันจะมาเห่าเห่ามาก็จะพอได้เงื้อ ไม้ขึ้นบ้างมันก็วิ่งหนีไปนะเรียกว่าไว้ป้องกันตัวไว้เป็นที่พึ่งกับตัวเรา เราไป ตามที่ต่างๆไปวัดไปวาไปกราบพระไหว้พระเนี่ยเราก็หาที่พึ่งเหมือนกัน หาที่พึ่งให้พระท่านคุ้มครอง ให้บุญรักษาให้พระคุ้มครองไปกราบไหว้ตามต้นมงต้นไม้ ตามศาลเจ้าต่างๆก็ให้เรียกว่า หาที่พึ่งกับตัวเอง หาที่พึ่ง บางที เราก็ หวังพึ่ง สิ่งที่มองไม่เห็นตัว พึ่งผีสางเทวดา เวลาได้รับอันตรายต่างๆเวลาได้รับความทุกข์ยากลำบาก นะมีเรื่องเล่าว่ามีนายเกวียนคนหนึ่ง <coughs> นายเกวียนคนนี้บรรทุกสินค้าไปก็เอาโคเทียมเกวียนไป บังเอิญว่าเกวียนมันไปตกลมแล้วก็ไปไม่ได้เนี่ย ใกล้ๆตรงที่เกวียนติดลมนั้นนะก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะ เขาก็พอลงจากรถแล้ว ลงจากเกวียนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง คนแถวๆนั้นก็ไม่มี นะก็ไป กราบต้นไม้วิงวอนโอ้ยเทวดาช่วยด้วยเถอะเทวดาช่วยด้วยเถอะ เทวดาที่อยู่ต้นไม้ก็คิดว่าไอ้หมอนี่มันไม่รู้จักพึ่งตัวเอง นะมีแต่จะให้คนอื่นช่วยมีแต่จะให้เทวดาช่วย นะเทวดาก็แปลงร่างเป็นคนแก่ออกมาว่านี่ปลึ๊บแปลงร่างออกมาแล้วว่า นี่พ่อหนุ่ม ทำไมไม่รู้จักช่วยตัวเองบ้างล่ะทำไมไม่รู้จักพึ่งตัวเอง เทวดาที่ไหนจะมาช่วยได้มองดูสิต้นไม้ที่ เจ้ากราบไหว้น่ะเห็นไหมเนี่ยมันไฟไหม้ไปกิ่งหนึ่งทางโน้นน่ะเทวดายังช่วยตัวเองไม่ได้เลยจะมาช่วยเจ้าได้ยังไง เจ้าก็รู้จัก ยกเกวียนขึ้นสิใช้แรงตัวเองน่ะแบกเกวียนขึ้น แบกล้อมันขึ้น นะดันล้อมันขึ้นแล้วก็ ตีวัวแรงๆเดี๋ยวมันก็จะเข็นผ่านไปเอง วัวมันก็จะดันไปเอง เจ้าหนุ่มคนนี้ก็เลยทำตามที่ชายแก่คนนั้นบอก วัวมันก็ดันไปหลุดจากหล่มนะนี่เรียกว่า ให้รู้จัก สร้างที่พึ่งให้กับตัวเองพึ่งตัวเองดีกว่าไปพึ่ง ผีสางเทวดา ส่วนมากเราก็จะไปพึ่งตามต้นไม้ อะไรต่างๆฟ้าลงฟ้าแลบนะมีเทวดาอาศัยอยู่เราคิดว่าอย่างนั้นเราคิดว่าเราเกิดความเชื่อแล้วก็ไปกราบไปไหว้ อันนั้นมันเป็น ที่พึ่งภายนอกพระพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เราทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมนุษย์เป็นอันมาก เวลาเกิดความกลัวขึ้นมาก็จะหาที่พึ่งหาต้นไม้หาภูเขา หาศาลพระภูมิหาถ้ำเหวสิ่งแปลกๆต่างๆมาเป็นที่พึ่งให้กับตัวเราเองนะแม้กระทั่งจอมปลวกใหญ่ๆ อะไรแปลกๆต้นไม้ใบหญ้าที่ออกลูกแปลกๆแล้วก็จะไปกราบไปไหว้ ขอบ้างขอให้เป็นที่พึ่งบ้าง ให้ พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้นะ เพราะอะไรเพราะมันไม่ทำให้คนเราหลุดพ้นจากความทุกข์ นะไม่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ถึงความสุขอันเกษมได้ ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แล้วรู้แจ้งอริยสัจคือรู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดความทุกข์นี้ความดับทุกข์ นี้วิธีการหรือทางที่จะดับความทุกข์ได้ นั่นแหละ ผู้นั้นน่ะถึงจะเรียกว่าสร้างที่พึ่งได้จริงถึงจะถึงที่พึ่งอันเกษม อันนี้แหละเป็นที่พึ่งที่มั่นคงที่แน่นอน พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นท่านไม่ได้ให้ไปสอนให้เรา ไปพึ่งต้นไม้ภูเขาเหล่ากาหรือแม้กระทั่งไปกราบไหว้พระ ตามที่ต่างๆ อันนั้นเราไปพึ่งเฉพาะภายนอก ไม่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แต่ที่พึ่งที่ประเสริฐที่สุดก็คือพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตถุโนพระธรรมของพระศาสดา เป็นเครื่องเป็นแสงสว่างดังดวงประทีป เราเอาธรรมะนี่มาเป็นที่พึ่งมาเป็นที่พึ่งอย่างไรเอามากราบมาไหว้อย่างนั้นหรือธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องเอามาประพฤติปฏิบัติเช่น เราเป็นคนทุกข์ยากลำบากเราก็เอาวิริยะ ความเพียรความขยันนี่มาใช้ให้ขยันขันแข็ง ทำงานทำการก็จะสามารถหาเงินหาทองสร้างหลักปักฐานได้ นะเราเป็นสามีภรรยากันนะทำยังไงชีวิตของคนคู่ถึงจะมีความสุขไม่ระหองระแหงกัน ต่างคนต่างก็รู้จักหน้าที่ทำหน้าที่ของตนเองภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดี สามีก็เป็นภรรยาก็เป็นสามีที่ดี อย่าเป็นผีกับยักษ์อยู่ด้วยกันนะต่างคนต่างรู้หน้าที่ตัวเองรู้หน้าที่ภรรยารู้หน้าที่สามีปฏิบัติต่อกันเอาธรรมะเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องสมาน อย่างนี้ชีวิตคู่ก็จะมีความสุขเอาเรามีความท้อแท้ท้อถอยในการทำงาน อยากได้เงินแต่ไม่อยากทำงาน นะเราจะเอา ธรรมะไปเป็นที่พึ่งได้อย่างไรแล้วก็เอาธรรมะ ไปเป็นที่พึ่ง ไปเป็นที่พึ่งของเรา เอาฉันทะ ความยินดีพอใจ เอาวิริยะความขยันหมั่นเพียรเอาจิตตะ มีความรับผิดชอบวิมังสา ค้นหาข้อบกพร่องในการงานนั้นๆ ปลูกใจรักนะปลูกใจรักถักทอความขยัน หมั่นใจจดจ่อนะหมั่นใจจดต่อตรวจสอบวัดผลอยู่เรื่อยๆ งานเราก็จะสำเร็จเราไม่ต้องไป ภาวนาว่าสาธุสาธุขอให้นายจ้างให้โบนัสปีใหม่กับเราด้วยเถิดนะสาธุสาธุ ขอให้ได้2ขั้นด้วยเถิดนะให้เจ้านาย เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนให้เราด้วยเถิดแต่ว่างานไม่ปรากฏ งานไม่มีผลงานมันก็จะเลื่อนขั้นจะได้รับรางวัลได้อย่างไรนะต้องระลึกไว้ตลอดว่าค่าของคน อยู่ที่ผลของงาน ผลของงานอยู่ที่การกระทำ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราเอาธรรมะ มาเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติ มาเป็นประทีปส่องทางสว่างให้กับเรา ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาก็เช่นเดียวกัน จะสอบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามัวแต่กราบแต่ไหว้วอนเฉยๆนะไม่ได้อ่านหนังสือตำรับตำรา ไม่ได้ตาดูหูฟังสมองคิดจิตใจจดจ่อไม่เข้าใจถามผู้รู้ทบทวนอยู่เสมออย่างนี้แล้วนี่ จะกราบจะไหว้จะวอนอย่างไรจะไปให้หลวงพ่อหลวงปู่ที่ไหนเสก ปากกาเสกคาถาอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้เราสอบได้ถ้าเราไม่ขยัน ดูหนังสือตำรับตำราทบทวนอยู่เสมออย่างนี้แล้วนี่ เพราะฉะนั้น ธรรมะคือคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าตอนที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านก็กลัวเหมือนกันนะกลัวท่านก็เลยหาที่พึ่ง กลัวอะไรกลัวความทุกข์กลัวความเกิดเพราะว่าเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์พระองค์ก็เลยแสวงหาธรรมะ ธรรมะมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไปค้นคว้าหาไปนั่งพินิจพิจารณาหา แล้วก็เอามาดับความทุกข์ในจิตในใจของพระองค์เสร็จแล้วก็เอาไปดับความทุกข์แก่ผู้อื่นนำผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ในวัฏฏะสงสารด้วย ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เราทั้งหลาย รู้อยากมีที่พึ่งที่พึ่งของชีวิต ที่พึ่งของชีวิตอย่างแท้จริงนะไม่ใช่สมบัติพัสถานภายนอกไม่ใช่วัตถุต่างๆภายนอก แต่เป็นพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราจะน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติถ้าเรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว พระธรรมก็จะอำนวยผลให้เราก็จะทำที่พึ่งให้กับเรา อยู่ในจิตในใจเราตลอดถ้าใครมีพระธรรมอยู่ในจิตในใจ อยู่ที่ไหนก็จะไม่เงียบไม่เหงา นะแม้จะทุกโศกด้วยโรคด้วยภัย ก็จะมี กำลังจิตกำลังใจดีนะอย่างเช่นคนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยเอาธรรมะมาเป็นที่พึ่งมาเป็นยาใจยังไงก็ให้พิจารณาว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย นะเจ็บไข้ได้ป่วยโรคบางอย่างรักษาหายโรคบางอย่างรักษาไม่หาย โรคบางอย่างต้องรักษาถึงจะหายโรคบางอย่างถึงรักษาไม่รักษามันก็ไม่หาย ตายอย่างเดียวนี่ให้เราเข้าใจสภาพที่เป็นจริงนะใจเราก็จะสงบคือยอมรับในทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อเรายอมรับแล้ว เราก็จะเห็นหนทางที่จะแก้ไขพิจารณาไป เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่พึ่งอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของบุคคลต่างๆเราพึ่งได้แต่ภายนอก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะพึ่งท่านก็พึ่งได้แต่ภายนอกเช่นเดียวกันต้องพึ่งพระธรรม น้อมนำเอาธรรมะมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้จิตใจเราสงบเพื่อให้เรามี กำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะเอาชนะความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ทั้งทุกข์ ภายในที่กิเลสมันกลุ่มลุมใจเราและก็ทุกข์ภายนอก ทุกข์ภายนอกที่เราได้รับผลกระทบอยู่นะทุกข์เพราะไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีงานไม่มีการอะไรต่างๆก็แล้วแต่ธรรมะพระพุทธเจ้าช่วยได้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐสำคัญที่สุดในชีวิตของเราให้เราท่องไว้ตลอดว่าที่พึ่งอันประเสริฐนั้นก็คือพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราระลึกไว้ตลอดว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกเราจะเอาธรรมะ มาเป็นเครื่องมือมาเป็นแสงสว่างนำทาง เพื่อชีวิตของเราจักร่มเย็นเป็นสุขสงบตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร